กฏแห่งกรรมเรื่องที่137ความหมายของกฐิน เมื่อหนังสืออนุสรณ์งานกฐินปีพุทธศักราช 2514 ได้แจกไปแล้ว ก็มีผู้มาถามถึงเรื่องหน้าปกหนังสือนั้น จะมีรูปจระเข้ข้างหนึ่งและรูปนางมัจฉาอีกข้างหนึ่ง มีความหมายอย่างใด นึกว่ายังมีไม่น้อยที่ท่านไม่เข้าใจความหมายรูปจระเข้กับนางมัจฉา ข้าพเจ้าก็ขอเรียนว่าเป็นธงซึ่งหมายถึงการทำบุญทอดกฐิน โดยเฉพาะซึ่งสมัยนี้ทางจังหวัดพระนครไม่ค่อยได้เห็น แต่ตามชนบทภาคกลางบางแห่งก็ยังใช้ธงเครื่องหมายประจำกฐิน ในยุคนี้ส่วนมากมักใช้ธงธรรมจักรแทน และใช้ได้ทั่วไปในงานกุศล เรื่องนี้สมัยที่ข้าพเจ้ายังเด็กเคยเห็นมีการแห่กฐินไปทอดตามวัดนั้น ส่วนมากเขาจะมีธงจระเข้กับนางมัจฉา ซึ่งเอาลำไม้ไผ่ทำเป็นเสาธง โดยริดกิ่งข้างล่างออก เอาไว้แต่ปลายกิ่งเล็กๆอยู่บนยอด แล้วมีผ้าขาวกว้างประมาณศอกกว่า ยาวประมาณ2 เท่าของส่วนกว้าง หรือจะกว้างกว่ายาวกว่าก็ได้ เขียนรูปจระเข้และรูปนางมัจฉาด้วยหมึกสีดำ ผ้าธงนี้เขาใช้เย็บข้างล่างและข้างบนเป็นช่องเพื่อเอาไม้ขนาดนิ้วมือสอดเข้าไป ให้ไม้โผล่ออกมาเพื่อใช้เชือกผูกโยงสองข้างเป็นสามเหลี่ยมผูกติดปลายส่วนข้างล่าง ข้างล่างสอดไม้ไว้เช่นกันเพื่อให้ธงกลางอยู่ตลอดเวลา เมื่อทอดกฐินเสร็จแล้วก็ต้องเอาธงนี้ไปปักไว้หน้าวัด เพื่อให้ผู้ที่ผ่านไปมารู้ว่าวัดนี้ได้ทอดกฐินแล้วผู้คนสมัยก่อนก็จะยกมืออนุโมทนาในการกุศลกฐินด้วย ฉะนั้นธงจระเข้และนางมัจฉานั้นจึงเป็นเครื่องหมายการกฐินที่จำเป็นในสมัยก่อน เพราะเวลาแห่สามารถจะรู้ได้ว่าเป็นแห่กฐิน ผิดกว่างานบุญอื่นๆหรือแห่ผ้าป่าที่นิยมทอดกันมา ธงจระเข้สมัยก่อนยังมีประโยชน์เมื่อจวนเวลาจะสิ้นวันหมดฤดูหน้ากฐิน แล้วก็จะมีหมู่ผู้ศรัทธาใจบุญจะใช้เรือเดินทางไปตามแม่น้ำลำคลอง ในเรือมีไตรเครื่องกฐินไปพร้อมและพร้อมที่จะทอดได้ทันที สมัยก่อนมีเพียงไตรเดียวก็ทอดได้ เมื่อเห็นว่าวัดไหนไม่มีธงจระเข้ปักไว้หน้าวัด ก็จะรู้ว่าวัดนั้นกฐินตกค้างยังไม่มีใครรับทอดก็จะขึ้นไปหาท่านสมภาร เมื่อรู้แน่ว่าวัดนี้ไม่มีใครจองไม่มีใครทอด เมื่อเกินเวลาผ่านเลยไปแล้วก็จะเป็นกฐินตกค้างปี ท่านผู้ที่ศรัทธาใจบุญก็จะจัดการทอดทันที มีผ้าไตรผืนเดียว นอกนั้นก็ถวายปัจจัยซึ่งง่ายดีไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมาย แต่ยุคนี้การทอดกฐินต้องเป็นกฐินสามัคคีส่วนมากบางวัดพระอยากได้เงินเข้าวัดมากๆต้องสร้างโน่นสร้างนี่ ต้องรวมทุนทรัพย์เพราะทั้งโบสถ์และศาลาเก่าแก่กำลังจะผุพัง ต้องบอกบุญเรี่ยรายเป็นการใหญ่ นี่เป็นปัจจุบันนี้ทำให้มนุษย์ใจบาปหยาบช้า ไม่มีศาสนาสวมรอยทำชั่วหลอกลวงพระและต้มชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาทำให้ศาสนามัวหมองกฐินส่วนบุคคลก็น้อยลงหายไป ธงจระเข้ก็หายไปด้วยมีธงธรรมจักรสีแดงพื้นเหลืองมาแทน เพราะใช้กับงานทางศาสนาได้ทุกอย่าง จึงแยกไม่ออกว่างานกฐินหรือว่างานบุญใด ฉะนั้นคนรุ่นหลังจึงมักไม่รู้ความหมายของธงจระเข้ว่ามีความเป็นมาอย่างใด ต้นเรื่องความเป็นมาของธงจระเข้งานกฐินนี้ข้าพเจ้าได้รับคำบอกเล่าจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ คล้ายนิยายตำนานของบ่อเกิดแห่งต้นเหตุท่านเล่านิยายบรมโบราณให้ฟังว่า ครั้งก่อนมีเศรษฐีขี้เหนียวผู้หนึ่งไม่ชอบทำบุญให้ทาน อดทนต่อการกินอยู่ง่ายๆไม่ใช้จ่ายเท่าที่ควร ได้เงินมาก็ได้แต่เก็บไว้ทำตัวเป็นคนเข็นใจ คนมีก็เหมือนคนจนยากแค้นเพราะไม่มีเงินใช้ให้เป็นประโยชน์ มีแต่ความงกทรัพย์สินได้รวบรวมเงินทองใส่โอ่งนำไปฝังไว้ที่ดินของตนอยู่ใกล้บ้าน โดยไม่ให้ใครรู้เห็นแม้แต่บุตรภรรยาก็ไม่รู้ ที่ฝังทรัพย์สมบัตินั้นใกล้กับแม่น้ำฉะนั้นเมื่อตนตายไปแล้วก็เกิดเป็นจระเข้คอยเฝ้าสมบัติเป็นจระเข้ที่ดุร้าย เป็นเจ้าถิ่นใหญ่กว่าจระเข้ทั้งหลายอยู่ในแถบนั้นเพราะหวงสมบัติ ต่อมาน้ำค่อยๆเซาะตลิ่งพังลงทีละเล็กทีละน้อย จนจะถึงที่ฝังสมบัติจระเข้ตัวนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรดี ถ้าตลิ่งพังก็ทำลายทรัพย์สมบัติที่ตนได้อุตส่าห์หาได้แล้วนำมาฝังไว้ หากตลิ่งพังทรัพย์สมบัติก็จะตกลงไปในน้ำสายน้ำก็จะพัดกระจัดกระจายไป ก็เป็นอัน สุดสิ้นกัน เมื่อไม่มีทางรักษาสมบัติต่อไปได้จระเข้ตัวนั้นก็ไปเข้าฝันลูกชายในร่างมนุษย์ ผู้เป็นพ่อบอกว่า พ่อเดี๋ยวนี้เกิดเป็นจระเข้เฝ้าสมบัติ แต่บัดนี้ตลิ่งจะพังกำลังจะทำลายทรัพย์สมบัติที่พ่อหามาได้ซึ่งฝังไว้ จะพังลงน้ำหมดแล้วขอให้ลูกจงไปขุดเอาทรัพย์สินเหล่านั้นแล้วนำไปทอดกฐินและสร้างกุศลที่เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาต่อไป แล้วอุทิศกุศลกรวดน้ำไปให้พ่อด้วย จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เสียที ว่าแล้วก็บอกชี้ที่ฝังทรัพย์ให้ลูกชายได้รู้พร้อมทั้งมีเครื่องหมายบอกไว้ให้ตรงไปขุดตามที่พ่อบอกอย่าช้าให้รีบจัดการ เมื่อลูกชายตื่นขึ้นก็จำความได้แม่นยำ นึกว่าพ่อนี่เป็นคนตระหนี่แม้จะตายไปแล้วก็หวงสมบัติจิตยังจดจ่อกังวลอยู่ในทรัพย์สินเงินทองจึงต้องไปเกิดเป็นจระเข้ คอยเฝ้าทรัพย์ ควรเราจะไปขุดนำมาทำบุญสร้างกุศลอุทิศเพื่อให้พ่อได้เกิดเป็นมนุษย์ต่อไป แล้วต่อมาลูกชายก็ไปขุดทรัพย์ตามที่พ่อได้เข้าฝันบอกที่ฝังไว้ ซึ่งก็ได้ทรัพย์สินจริงตามที่พ่อบอกทุกประการ ลูกชายก็ไปจองกฐินที่วัดแห่งหนึ่งใกล้น้ำ เมื่อถึงหน้าฤดูกฐินน้ำหลาก ลูกชายก็จัดการทอดกฐิน แห่แหนทางน้ำสนุกสนานมีเรือองค์กฐินตกแต่งสวยงาม มีธงจระเข้ปักไว้หน้าเรือ และถือว่าเป็นเจ้าของกฐิน และนับว่าแปลกมหัศจรรย์ที่มีจระเข้ตัวใหญ่ นำฝูงว่ายนำเรือกฐินไปถึงวัด แล้วก็จมหายไป ในสมัยต่อมาชาวบ้านชาวเมืองก็พากันเชื่อแน่ว่าเมื่อมีธงจระเข้ปักไว้หน้าเรือกฐิน พวกสัตว์น้ำที่ดุร้ายก็จะไม่ดุร้ายทำอันตรายคนในงานกฐิน ในสมัยก่อนในวัดพุทธศาสนามักอยู่ริมแม่น้ำงานกฐินจึงมักมีการสนุกสนานด้วยการแข่งเรือเรือพาย ทั้งหญิงชายหนุ่มสาวเขาว่ากันว่าแม้เรือจะล่มไปเวลานั้นพวกจระเข้ก็จะไม่ทำอันตรายเพราะถือว่าจระเข้ที่มาในเวลานั้นต่างก็โมทนากุศลกฐิน นี่เป็นเรื่องเก่าแก่บรมโบราณเล่าต่อๆกันมา เมื่อจะถามว่าแล้วนางมัจฉาเกี่ยวอะไรกับกฐินล่ะ ข้าพเจ้ายังหาที่มาตอบให้ทราบไม่ได้ แต่ก็เดาว่าการเขียนจระเข้ตัวแรกนั้นเป็นตัวผู้ ฉะนั้นการที่จะเขียนตัวเมียเป็นคู่คงแยกกันไม่ออก ดูก็ไม่รู้ในสายตาของคนทั่วไป หรือผู้เขียนรูปจระเข้ก็นึกไม่ออกว่าผิดแปลกแตกต่างกันอย่างใด ตรงไหน ในระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ถ้าจะสมมุติก็ต้องเขียนตัวหนังสือไว้ใกล้รูปว่าจระเข้ตัวผู้ และอีกตัวว่าจระเข้ตัวเมีย เพื่อให้เป็นคู่กัน แต่มันออกจะรุ่มร่ามเกินไป ก็คิดว่าควรเขียนเป็นนางมัจฉาให้เป็นคู่ สมสู่กับจระเข้ เห็นแล้วเข้าใจง่ายเห็นชัดว่าเป็นตัวเมีย เห็นจะเป็นเหตุนี้ จึงมีนางมัจฉาคู่กับธงจระเข้ในสมัยก่อนตลอดมา แต่ในยุคปัจจุบันนี้เราไม่เห็นหรือจะมีข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ แต่สมัยก่อนมีขายตามร้านสังฆภัณฑ์แถวเสาชิงช้า เรื่องธงกฐินสมัยก่อนความหมายของธงกฐินคิดว่าผู้ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องหน้าปกหนังสืออนุสรณ์งานกฐิน ปี 2514 ก็คงจะพอเป็นทางที่จะเข้าใจบ้างไม่มากก็น้อย เมื่อพูดถึงทอดกฐินทางภาคกลางแล้ว ก็อดนึกถึงการทอดกฐินภาคอีสานไม่ได้ แม้ในยุคนี้จะยังถือเป็นประเพณีการทอดกฐินบางรายทางภาคอีสานกลางคืนก็จะมีหมอลำมาแสดงฉลองกฐิน สิ่งที่น่าเศร้าก็คือในงานมีการล้มวัวควายล้มหมู เพื่อเอาเนื้อมาปรุงอาหารเพื่อเลี้ยงพระเลี้ยงคนอย่างสนุกสนาน ถ้าคิดแล้วก็จะเห็นว่า สร้างบาปในงานบุญย่อมได้กุศลไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องนัก ถ้าจะถามว่าทำไมจะต้องทำบาปในงานบุญ เขาก็จะแก้แย้งตอบว่า บ้านนอกบ้านนาถ้าไม่ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมู แล้วจะเอาอาหารเลี้ยงพระ เลี้ยงคนจากไหน หาซื้อก็ไม่มีนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดควรจะหาทางแก้ไขต่อไป การที่ข้าพเจ้าได้นำเอาต้นเหตุของธงกฐินและการสร้างบาปในงานบุญทางภาคอีสานมากล่าว เท่าที่ข้าพเจ้าได้ทราบเรื่องธงกฐินจากท่านผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และอาจจะมีตำนานที่ผิดแปลกแตกต่างกันกับคำที่ข้าพเจ้าได้บรรยายมานี้ เป็นธรรมดานิยายชาวบ้านแต่ละแห่งแต่ละตำบล ย่อมจะผิดมากผิดน้อยต่างกันไป หากผู้ใดได้รู้ได้ทราบได้กรุณาให้ความรู้แจ่มแจ้งกว่านี้แก่ข้าพเจ้า เพื่อเป็นประโยชน์แก่เยาวชนต่อไป ก็จะเป็นพระคุณยิ่ง หากที่ได้บรรยายมานี้จะผิดถูกประการใด ขออภัยด้วยข้าพเจ้าขอรับผิดแต่ผู้เดียว และขอบคุณท่านที่ติดตามอ่านหนังสือชุดนี้ตลอดมา